มาครับผม ไป มาครับ คนไป เรือครับผม ดันขึ้นไป ดันตรงกลาง ดันรัวๆมาครับโคน ให้ มาครับ ทิมตรงกลาง กินแล้ว ดันแล้ว ดันแล้ว กินครับผม เบี้ยวขาดอยู่นะผู้ชมเห็นเปล่า กินครับ โยครับโยครับ เม็ดขึ้นไป ครำครับครำ <laughs> หน้าขุนหน้าขุน แน่ โยครับ มาเขาเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนที่เหมือนกัน หนีครับ โยกแล้ว กินปะจ๊ะกินนะครับเอามาตัดมา โดดครับ โอ้โหรู้ตัวเว้ย รู้ตัวนี่หว่า ทำไร กินตัวนั้นนะ เอาเลยได้2นี่หว่าเอาดีครับ กินเข้าไป โหทำเราเสียจังหวะ ทำเราเสียจังหวะบังอาจนัก บังอาจนัก ได้ไหมวะ มาครับ กินเข้าไปกำแพงเบี้ย ป้องกันลุกเหรอจ๊ะมาครับ ดันขึ้นไป กินเข้าไปครับ ทำอะไรกินแล้ว กินแล้ว หนีครับ แท่งโคน ได้ไหมวะคำหนึ่งนะ อ่ะมาครับ กินเข้าไป กินเข้าไปครับ บางครับผม เขายังเปิดไม่ได้นะครับเรือผมกดมาเขาอยู่ อันนี้น่าจะกดได้ละมาอ้อมครับ ขึ้นไปป้องกันไว้เฮ้ย มาครับ อ่ะมา กินมาพี่หม่ำ นั่นแน่ว่าเราต้องเดินแต้มนั้น ลูกก่อนหนึ่งดอก ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ โอ้โห กดมานิดนึงดีไหม หรือว่าลุกไปก่อนดี ถอยลงมาแล้วกันนะครับ ลุกพอครับลุกได้นะ ไม่ลุกเว้ย แทงลุกเข้าไปหนึ่งที แทงลุกเข้าไปหนึ่งที กดมาครับ กดโคน นี่ครับ บางครับผม กินครับ ลูกตัวนั้นเว้ย อ่ะหนึ่งตา ขึ้นไปครับ มาครับผม มากินหน่อยดีกว่า มาครับกินมา เฮ้ยเดี๋ยวโหหงายกินโคนนี่หว่า กินมาครับ หงายเข้าไป หนีครับ หนีครับ แทงลูกก่อนครับ ลุกเข้าไปครับผม มาครับ ได้ไหมกดอะไรได้ปะ กดมาครับ เปิดมาพี่หม่ำ กินมา กินครับผม น่าจะได้อยู่นะ กินครับ มาครับป้องกันไว้ มาครับผม ไปครับ ไป ดันเข้าไป ขึ้นไปครับ ครองครับผมครอง แย่เข้าไปครับ มาครับผม มาครับ ดันขึ้นไป ไปครับผม มาครับ บีบละ บีบบังคับ มาครับผม ดันขึ้นไป มาครับเม็ด ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ขึ้นไปครับ ขึ้นไปเลย เร็วครับเร็วครับ เบี้ยทำงานเร็ว ทำงานทำงาน ทำงานครับผม จิ้ม แล้วก็จิ้ม โอเค